น้ำไอชิดตะวันตัว สวัสดีครับผมโอ้อุดรน้ำท่วมนะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำท่วม
ท่วมซื่อเนาะ
เอาท่วมอีหลีได้นี่ น้ำท่วมอุดรได้นี่
ง่ายเด้อ
แม่รถสิบ่ดำน้ำอีกบ่เนี่ยอันนี้มีเบื้องข้างๆนี่เอาเบิดเบิดเบิดถ้าน้ำเนี่ยถ้าได้กลับกล่องเลย
ว้ายมือได้กด
แล้วนี่ไปแล้ว
เว้ย เอาแป๊บนึงเด้อ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
จับไปเนี่ยจับไป
เออ
น้ำท่วม
น้ำท่วมเลยน้ำท่วมอุดรเลยเนี่ย รถข้างหน้ารถติด
เฮ้ย
ตัวนะ เอาน้ำท่วมอุดรนี่ลีตัวนี้พี่น้องเลย <laughs> กระจานแมนรถเรือเขามาเมื่อกี้นี่ แถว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 พุ่นแถวแถวไอ้วัด วัดบ้านตาดที่ท่วมเนี่ยนี่ แถวแถววัดบ้านตาดตำที่ท่วมไหมนี่ เอาเมือดรถเขาสิบดับติเมือด
ขึ้น ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
โอ้น้ำท่วมอุดรบาดที่นี่โอ้พี่น้องเลย
เฮ้ยห้ามดับเด้อ ไฟบ่สุกได้
ตัวอยู่เด้อ ลงอยู่เด้อมืดเอ้ย
เฮ้ยไอชิดเขาต้องเรียนเข้าเมืองด่วนเลย
เป็นหยัง
ซื้อแห
<laughs> เดี๋ยวไปเอาอยู่เฮือนพญาทนแหมีอยู่ โอ้ถ่วมน้ำถ่วมอีเดีย
นี่แล้วเขาแรงเนาะ
นี่เบิ่งทางมืด เดี๋ยวก็จะเบิ่งทาง
มึงเนี่ยนะ
น้ำถ่วมเลยนี่
ว่าเป็นธรรมดาเด้ครับนี่
เออ
ท่วมหลายให้กันได้นี่
น้ำท่วม เออ มืด ไอ้ว่าสิพามาเฮ็ดลงทานเข้ากลายเป็นผู้ประสบภัยหรอบ่มืด
แม่นแม่นแม่น พวกแน่พุ่นน่ะเบิ่งรถคันข้างหน้าเด้อครับพุ่นน่ะ เครื่องล้อบ่ได้นั่นรถสูงๆนั่นน่ะ
พุ่นทั้งพุ่น ตัวแลนเล่นสายแล้วมันสิหนักอะ รถแลนเล่นสายแล้วสิหนักอะ อุ้ยท่วมไกลเติบอยู่ได้ในเมือง
ไกลยันแล้ว เจ้าบ่ได้โทรไปบ้านบ่ซั่น
บ่ได้โทรมาบ้าน
บ่แม่นมิดเฮือนแล้วบ่
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ไล่เขาเจ้าบอกว่าอันเมื่อคืนนี่ไล่สดอ่ะเขาจะบอกว่าน้ำท่วมอุดรเด้อเท่ากับบ่คือว่ามันมาท่วมเส้นนอกจังซี่
โอ้จะใครเจ้าบ่แล่นเข้ากุมภาวาเนาะ
โอ้ยแล้วเขาผมว่าท่วมเลย ไอเอียงก็อันลำเปล่าอ่ะ
นั่นบ่
เออ
โอ้ยท่วมหน่อยเดียวนึง
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเขาบ่เอิ้นว่าน้ำท่วมมันนี่
เอออันนี้น้ำท่วม
น้ำรอระบาย
น้ำรอระบายอ๋อน้ำขังน้ำขัง น้ำขังรอระบาย
ไปบ่แล้วก็ไปบัดนี้
มาเลยกลับไป
เซาท่วมนะครับ
เข้าท่วมแล้วไป
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว ถ้าแบบจังสี่ได้เบิดถ้าแบบนี้ มันที่เขาเรียกว่าถ้าในตัวเมืองอุดรน่ะในนั่นก็จะกระท่วมเด้ ในโรงงานในอย่างก็จะที่อยู่ต่ำกว่าถนนน่ะท่วม ถ้าแบบว่าในเมืองอุดรท่วมบางสีนะท่วมขังเสียแสดงว่า อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานก็เต็ม อ่างเก็บน้ำก็เต็ม แล้วก็หนองประจักษ์ก็เต็ม แล้วก็ แสดงว่าน้ำระบายลงแม่น้ำโขงบ่ได้บ่ทัน
แม่นน้ำระบายลงบ่ทัน
น้ำโขงหนุน ตอนเนี้ยคือเบิ่งข่าวมื้อวานนี่ นายุ่ง น้ำโสม ท่วม น้ำท่วม ไกลแล้วเดี๋ยวรอจ่าเอ็ม น้ำท่วมอุดรแล้วในตัวเมืองอุดรเนี่ยน้ำขังแล้วน้ำเริ่มขังแล้ว มันบ่แม่นว่าน้ำท่วมหรอกว่า น้ำเริ่มขังแล้วระบายบ่ได้แล้ว
จ่าเอ็มเราเป็นทหารนบคเนาะ
<laughs>
ทหารแบบ เพื่อนทหารพัฒนา หลอกคลองเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไม่บุญแล้ว เฮ้ยเรียนทหารนบค
ทางเขาวัดป่าบ้านตาด
แต่ว่าปีกับทหารพัฒนาเนี่ย ชื่อย่อมันกันทหาร นบค
โอ้มารอบนี้ฝนตก น้ำท่วมสาอีกน้ำท่วมทางบ่พอท่วมสาอีกต่างหาก โอ้ เบิ่งนะครับผม น้ำท่วมสา บัดนี้ถ้าเป็นไปได้นะ โอ้หมองนี้โดดได้เลยได้มืด หมองนี้โดดได้นี่ น้ำบ่ลึกเอ้ยน้ำพอโดดนี่
บ่รู้ว่าเสียงมันมีหยัง
โอ้หลายเด้ไม้แหลมไม้
ต้องไปสำรวจก่อนเด้
<laughs> บ่ตะกี้หมองนี้ไอ้เคลียร์ไว้อยู่ไอ้เอาอีหยังออกบ่แล้วบ่มี
ไปกี่เนาะบ่รู้ว่ามันจะโทนแล้วอยู่หยังไงลงไปเนี่ย
ต้องถามพญาทนก่อนจะโยนอีหยังลงแน่
เห็นแล้วผมปนิน ปูน
ใช่
ปูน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 เลย
พูดนะ
นี่แหละกับเขาแรงไป
อันนี้ ปืน
โอเคแป๊บนึง เราหรือรอยาม
เอาเราเลิกแล้วยามอีกแล้ว
ไปสาจะกินปลาปลาค้างไว้ในสา
โอ้มีปัญญาเอามันบ่ <laughs> พอโทษเราสิวังเลย ปลาอยู่ในสาล่ะมีปัญญามันบ่
ปลาค้างไว้เนาะ
แต่มึงวานแหแท้มันก็ยังบ่ได้อยู่
รับข่อย
นี่ครับผม น้ำหลายน้ำ พอทนลักปล่อยน้ำเขาหน้าอะไรบ่นี่ตอนแรกว่าสิบ่เอาน้ำเขาเอาแต่น้ำฝน เนี่ยน้ำไหลเข้ามาทางน้ำ อ๋อหญ้า1 อาทิตย์ไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับผมตัดไว้ กับพอดีละพอดีกับกำลังเขียวกำลังงาม บรรยากาศกำลังดี น้ำตกกะ รู้สึกว่าน้ำตกสีเก่าๆน้ำตกเจ็ดสี
มันเจ็บแสง
น้ำตกก็รกๆ มาหอดบ้านแล้วนะครับพาบ่าวมืดมานำ บ่าวมืด
ร้อยเดียว
หลานพ่อใหญ่พล
แล้วว่าคดีสื่อเลย
พันกว่าบาทพัน เท่าไหร่วะ1,200น่ะ พันซื้อมา โอ้หน่อไม้ก็คือหลายเถอะวะ
อู้ปลาคอตรงนี้
ปานวลจันทร์ปานวลจันทร์
ปลาคอปลาต้องกัน
มึงดาบเป็นอยู่บ่
ว้าย
ถ้าบ่เป็นจะยิงเด้
ระดับไฟแล้ว เรื่องสอบ
มันบ่มีอันนี้ไหม มันบ่มีมดแดง บ่มีมดแดง
ขันบักนาวกันเลยตัว
บ่คันบักนาวบ่แซ่บบ่แซ่บซ้ำมดแดง คันบักนาวแล้วก็คัน
มดแดงหน้านี่กูบ่ค่อยกินเลย
อ๋อ มันน้ำหลาย
บ่มันจะไปกินอย่างเนาเนาะ
อ๋อ
หมดกินบักนาวหน้านี่
นะครับผมบรรยากาศฮะ
เฮ้ยหมดกินมดแดงหน้านี่ บ่รู้มันไปเจาะหยังมาได้ไหม
กับ พากันแบบ เคลียร์นั่นเคลียร์นี่แล้วครับผมมื้อนี้ก็เลยบ่ค่อยได้มีคลิปนะครับอ่ะก็ฝาก FC เบิ่งคลิปให้นำเด้อตอนนี้ก็มาครับ มาฮอดบ้านแล้วมาฮอดบ้านหนองแสงท่านได้เข้าวัดอยู่เด้ครับผมเพิ่งจะมาฮอด
เบิ่งคลิป เดี๋ยวจะเฮ็ดบาป
ผม เดี๋ยวก็สิมีคลิปมา บ่าวเหมิดเฝ้ามานะครับอ้ายอย่าถ่ายคลิปเด้อครับผมสิไปสวนสัตว์บ่าวเหมิดว่า แต่มานี่มันมีเรื่องแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งเด้อเหมิดเด้อ ต้นไม้หล่นใส่หลังคารถนี่นะประเด็น
โอ้ยกระจกเลยแหละ
ใส่กระจกรถเลยหั่นนะ
มันเป็น
โอ้ว่าซั่น เฮามันเป็นสุดวิสัยเนาะ คิดในสิ่งที่ดีไว้นะครับผม คิดพร้อมที่จะบวก โอ้คิดบวกซื้อ นะครับผม มึงล็อกไปล่ะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
จับเลย
เอาอันนั้นออกกันเอาอยู่ปากออกกัน เอาอยู่ปากไหมอยู่ปากมึงหันไหม
แนมหาอยู่
เอาไอ้ก็ลืมได้น่ะโอ้สงสัยจะได้ออกไปข้างนอกอีกแล้วเหมือน นะ มันบ่มีนี่แหละ
บ่มีหยัง
อันนั้นแล้วอันอยู่ในปากตัวเมื่อกี้นี่แหละ
ข้อยก็ซื้อได้มื้อนี้
ฮะตัวซื้อแล้วบ่ โอเค นะครับงานแรกนะครับ งานแรกเมื่อมาถึง
คนสูงยิ่งว่าซั่น
พ่นสุ่มยิง
ทหารเก่าเด้
ไม่ มันขึ้นไปยัง
สูงเห็นดี
แว่นตาอยู่ในรถ
นี่ก็สูงอยู่ว่า
ป้าปะเค็งเพิ่นปล่อยมาอยู่พุ่นอยู่ไส
อยู่ไกลปะ ไปพุ่น
นวลจันทร์เด้ฮะ นี่ครับผม
ไปสายอยู่ไกลมา
พ่นสุ่มยิง โอ้มืดสุ่มยิง พ่นอยู่ตรงนั้น
คนบ่ซุ่ม
พ่นบ่สุ่ม
อยู่ไกลปะ ถ้าบ่ได้ยิงปืนโดนอะไร มันปีนะ
เป็นแต่ได้ยิงไงบ่เนาะบัดนี้เนาะ FC เอ้ย
ไก่ไหม
เอ้ามันก็ยิงได้ไกลอยู่เห็นว่าก็ได้
ไปยิง
ถ้าบ่ขี้คร้านก่อสายเอา ถึกบ่
บ่
<laughs>
ไก่โพด
ถ้าบ่ขี้คร้านก่อสายนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม